พี่กลับมาทำ Parma ham เถอะผมขอร้อง ผมไม่มีคลิปอะไรจะดูแล้ว คิดถึงทำ Parma ham เถอะ พี่ทำ Parma ham ให้หนูหน่อยไม่มีอะไรจะดูแล้ว ผมคิดถึงเอากลับมาเหอะ Parma ham อ่ะต้องจัดแล้วแหละ ใช่ เดี๋ยวไอ้จัดให้ ว่าไงชาว Parma ham <laughs> วันนี้นะ ดูนี่ พี่มี Parma ham มา แต่ก่อนกินแต่เมนูแปลกๆ Parma ham กับช็อกโกแลต Parma ham กับตำปลาร้าเดี๋ยว Parma ham จริง ๆ กินกันยังไง เดี๋ยววันนี้ทุกคนจะรู้ นี่นะ เรามีเป็น charcuterie board ซึ่งก็คือหลาย ๆ อย่างที่เราจะกินกับ Parma ham อย่างนี้ มีเนื้อ สอง อย่างมี Parma ham มีซาลามิ มีชีส สี่ ประเภท และก็ขนมปัง และสำหรับผลไม้เรามีเป็นบลูเบอรี่ Parma ham ส่วนมากเขาจะกินกับแคนตาลูปหรือองุ่น แต่ช่วงนี้เราชอบเป็นบลูเบอรี่กินยังไง การกินดี ๆ เนี่ย หลายคนน่าจะเคยกิน แต่รู้ไหมว่ามันมีstep การกินด้วยนะ เราจะเริ่มกินจากรสชาติเบาไปรสชาติเข้มข้น ซึ่งถ้าชีสทั้งหมดที่อยู่บนบอร์ดเนี่ย รสชาติเบาก็จะคือตัวนี้ Camembert cheese กับ Parma ham และขนมปัง Camembert cheese แบบอุ่นนิดนึง <laughs> นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับกับอย่างแรก อืมไม่ว่ากินกี่รอบก็ยังว้าวอยู่ ดูออกไหมว่าชอบ หลังจากกินอันนี้คำสองคำนี้จะชอบตัดรสชาติด้วยผลไม้ อืมในด้านนี้บลูเบอรี่มันแบบพ็อปดี <laughs> ต่อไปเราก็จะเริ่มหยิบกินชีสเป็นชิ้นๆ กัดกับขนมปังไป ต่อด้วยขนมปังกับซาลามี่แล้วก็พาร์เมซานคำนี้ความเค็มมันก็จะ intense ขึ้นแล้วเนาะ แล้วหลังจากนั้นก็ชิลเลยกินอะไรก็ได้ คำโปรดของเราคือเราจะชอบเอา Parma ham Serrano หรือ Iberico เอาบรีหรือ Camembert ใส่ข้างในแล้วก็ wrap แล้วก็กินเป็นคำ คนไม่ค่อยทำแบบนี้กันแต่แบบรสชาติมันเต็มมาก อืมชอบ Mamma mia <laughs> ไหนใครดูพี่ตั้งแต่สมัยกลับมาจากอิตาลีใหม่ๆจำอันนี้ได้ไหมแปลว่าอะไร <laughs> แค่นี้แหละเราชอบมาก ขอบอกเลยกินยังไงก็กินไปเถอะ อันนี้แค่ตามที่เราชอบ และเป็นขั้นตอนที่หลาย ๆ คนทำตาม เป็นไงชาว Parma ham กินเป็นแล้วนะต่อไปนี้ <laughs> ไปกินที่ไหนอย่าลืมนะ พี่ Parma ham สอน <laughs> ถ้าชอบฝากกดติดตามด้วยนะ ต่อไปนี้พี่ Parma ham จะมีคลิปเที่ยวคลิปกีฬาคลิปแต่งตัวแฟชั่น หลาย ๆ อย่างกำลังมา ชอบแบบไหนน้องใส่ในเมนต์ได้เลย แล้วเจอกันในคลิปต่อไป บ๊ายบาย